โอเคเนาะ มื้อนี้กะสบายดี มื้อนี้มาเล่นเกม Mobile Legends กับฮีโร่เบียทริกช์ มื้อนี้กะสิเป็นคอนเทนต์เนาะ เล่นปืนเดียวจนจบเกม <laughs> คอนเทนต์ปืนเดียวจนจบเกม ก็เริ่มกันปืนแรกเนาะ เป็นปืน MK ปืนสองก็สิเป็นสไน ปืนสามก็ลูกซอง ปืนที่สี่ก็ RPG แม่นบ่ <laughs> RPG มันน่าสิแม่น RPG ล่ะ เบื่อแท้ มันมาสองโตนี่ คนหนึ่งฮิว คนหนึ่งยิง เอ้า มันมีอัลตินี่ เฮาแพ้เลยเด้นี่ มีแล้ว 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 โอ้โห โอ้ยเนาะ ซุมเจ้ากันเนาะ
The enemy has slain the turtle. First
blood. อ้าว อ้าว
You have slain an enemy.
ขอเล่นนำ
An enemy has been slain.
สวนกลับแบบ สวนกลับแบบอีหยังวะ เขาเอิ้น <laughs> ดิจิตอล เฮ้ย ลานมาสิมา เฮายิง ลานมาเฮาตาย เอ้า แลกกัน แลกกันไป ว่าแล้ว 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 โอเค โอเค อ้าว มานาเมิดทีก็ตายแล้ววะ เฮานี่สิตาย <laughs> กลับก่อน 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 ไป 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 ลานมาแล้ว เอา มานาเมิดเรียบร้อยเลย ปล่อยป้อมแตก นักยิงยังยืนป้อมคนเดียว ซับบ่มาเนาะ ซัพพอร์ตบ่มา เด้ มาแล้ว มาตอนเฮาบ่อยู่ ฆ่าดาเมจไป
An enemy has been slain.
โอเค โอเค ฆ่ามันโลด แหม ใจถึงอยู่เลย มากดป้อมอยู่คนเดียวกดได้นะ โอเค โตนี้ก็บ่ใส่มานาสบายเนาะ บ่ต้องกลับบ้าน สายฟ้าซัดจักหน่อยนี่เรียบร้อยเลยมึง เอามัน เอา เข้าไปติล่ะ เข้าไปซัดมันโลด
Killing spree.
นั่นแหละ ตอนนี้ก็หนีไผหนีมันเด้อ <laughs> ถิ่มหมูถิ่มกอง อย่างมัน ช่างมัน ช่างมัน แบบเฮาแบบปล่อยให้มันแบบ
Request backup.
ไต่อันนี้เนาะ ลิง
Launch attack.
โอเค รอ อยู่คนเดียวก็บ่ค่อยไหวแล้วเว้ย ลานมาแน่นอน น่าจะเอาเกาะมาเนาะแบบตอนใส่อันตีหรือใส่เกาะเลย โอเคตอนนี้ยิงปอมเอาเงิน
Has been slain. An ally initiate retreat. Turtle.
บนาอัพมาเลย <laughs> สกิลหนึ่งมีการได้เปลี่ยนปืนนี่ลืม ถ้าลืมก็ขอโทษขออภัยจะได้การลงคือเก่าเนาะ อย่าลืมกับ ว้าไปยาง ถ้าอยู่เลนนี้เขาเกิดแน่นอน ถ้าว่ามีนักยิงสองตัวเลยมาอยู่เลนเดียวกันนะสัญญาณกันไง ยิงปลอมก่อนเอาวีจองใช่ไหม อ๋อโอ้ย นี่ก่อน มันตีทำมันเดียวคือ สกิลติดโตทำงานแล้ว ดูดเลือดเนาะ <laughs> เซตไอเทมที่ออกอะสิเป็นเลย นี่ อย่างเงี้ย โอเค ชิ้นต่อไปเราออกตัวนี้ก่อนเนาะการลานสล็อตโอเค รู้สึกว่ากดอันติบ่ได้วะ อันติเดียวบ่เฮิงเนาะใช้เวลาแป๊บเดียวเอง มา แองเจล่าก็มาสวย พลิกตัว <laughs> พลิกก็บ่รอด ซอสมันซอส โอเค เก็บสองแม่บังคับ นี่จับมันไว้ <laughs> โดนฟังโกดถีบหัวทีเดียวแตกเลย โอเคค่อยๆเล่นไปเนาะ บ่ต้องฟ้าว ต้องฟ้าวบ่ต้องฮอน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ก็อยากได้ป้อมกลาง ได้ปะ ได้เลยแหละถ้ามีคนยืนนำ ถ้าได้คิดว่าได้ อ้าว เอ๊ะเองเจลาจับ มันซัพพอร์ตมีสองตัวคนนะแองเจลาแล้วก็อย่างว่าเอสเตอร์วะ เอา เมกะเคล ให้นักยิงขาดี ขาเองมันบ่ได้เด้ เอาปอมดีกว่าเนาะเขาบอกว่า ไปเยอะ ເພາະວ່າດາເມຈບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ອາໄສເຮົາ. ລານສະລັອດ ບໍ່ເຖິງ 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 ປ່ອຍມັນໄປ. ເຮົາໃຈດີເນາະ ປ່ອຍມັນໄປ. <laughs> ທີ່ຈິງກໍຈັບບໍ່ໄດ້ແຫຼະ. ແອງເຈລາ ເຈລາ ອອກທີ່ນີ້ກໍດູດເລືອດນຳເນາະ. ສິນປ້ອງກັນ ສາຍລົມ ອີ່ຫຍັງວະ ສາຍລົມ.
The enemy has
ພໍ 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 ເອົາວີຈົງມາ ເອົາວີຈົງມາ ເອົາວີຈົງມາ. ຕາຍບໍ່ເນາະ ຕາຍອີ່ຫຼີ. ດຽວສະກິວຕິດໂຕມັນທຳງານ ດູດເລືອດ ແລ້ວກະຫຍັງວະ
Double kill.
ບໍ່ຖະໜັດເນາະປືນນີ້ ຂ້ອຍຊິຫຼິ້ນເປັນສາຍສະໄນ ຕົວຢືນຍິງ. ໂອເຄ ດຶງມາ ດຶງມາ ຢ່າລືມດຶງຊັບພອດມັນນີ້ນະ. ເອີ ດຶງ <laughs> ບໍ່ດຶງຈັກເທື່ອ. ໂອເຄ ມາບົນ. ຕອນນີ້ເງິນເຮົາ 5,000 5,500 5,500 ຊື້ນ້ຳມັນໄດ້ບໍ່ວະ ຢູ່ບ້ານເຮົາ? <laughs> ນ້ຳມັນແພງຄັບວະ.
Killing spree.
ເຄຍເລນໄປລວດເລັວ. ໂອເຄ ຕໍ່ໄປກໍຊິເປັນລົດກູດາວ ເຈົ້າກໍລົດກູດາວ. ລິງມາ ລິງມາ ລິງນ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນລິງໃຫຍ່ເດ້. ນັ້ນໆໆໆ ໂອເຄ ຢຸດໄມ່ຢູ່.
Double kill.
ຂ້ອຍຈະຈົບແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ໝັ້ນໃຈໃນປືນນີ້. ຈົບແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຊິຕາຍແລ້ວ ຊິຕາຍແລ້ວ. ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ. ເອີ ເອີ ເອີ
Mega kill. Launch attack. You have
slain
an enemy.
ບໍ່ໝັ້ນໃຈໃນປືນນີ້ ໃສ່ອັນຕິ ໃສ່ອັນຕິຂາຢ່າງດຽວນະ ຕ້ອງອີ່ຫຍັງມາກມາຍ. ໂອເຄ ລານສະລັອດກໍຄິດວ່າເກັ່ງນະ ຄິດວ່າເກັ່ງວະ.
Double kill.
ຮື ໂອ້ ປືນນີ້ກໍໂອເຄຢູ່ເດ້. <laughs> ໂອເຄບ່ອນໃດວະ ຍິງຊ້າ ໃສ່ກະສຸນກໍຍາກ ແຕ່ກໍດີ ດີກວ່າສະໄນຢູ່. ອອກມາກໍໂດນນະ. ພໍ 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 ຢາກກັບໄປບ້ານນະ. ກັນເລນບົນດີກວ່າ.
ແລ່ນແບບນິນຈາເລີຍນະ ເອົາມືໄຂວ່ຫຼັງຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຄືນາຣູໂຕະເລີຍ. ດູດເລືອດໄປກ່ອນ. ເຫັນອີ່ຫຍັງວະ?
Godlike.
ມັນຈະມາແກ້ມືນະ <laughs> ພີ່ຈົງ. ເອົ້າ ແກ້ກໍໃຫ້ແກ້
Double kill.
ເຮີ
Triple kill.
ໜີເລີຍ ມາແກ້ມືຍັງໜີເລີຍ. <laughs> ຢາກໃຫ້ມາແກ້ມື ລານສະລັອດມາກໍໄດ້.
Unstoppable.
Unstoppable ຢຸດໄມ່ຢູ່ແລ້ວ. ໜີແບບ ໜີສຸດໆເລີຍ. ເອົາ ຈົບແລ້ວ ບໍ່ໄວ້ໃຈປືນນີ້ ຈົບແລ້ວກໍຊິຫຼິ້ນປືນໃໝ່ EP 2 ຕໍ່ໄປ.
You destroyed a turret.
ໂອເຄ
Attack.
ບໍ່ໄຫວ ບໍ່ໄຫວ ຊັບພອດມີສອງໂຕ ມີທັງໂຕຮິວ ແລ້ວກໍມີທັງໂຕໃຫ້ເກາະ ເອົາຫຍັງໄປໄຫວອະ?
Launch attack.
ແກບໍ່ໄຫວກໍຢ່າຝືນ. ຈະລົງເຮົາ
Legendary.
Legendary. ຈຸລົງ ອາວີຈົງ ໝໍຄົງ. ໂອເຄ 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 ຍິງ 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 ພີ ຍິງ ພີ ຍິງພີ ຍິງພີ. ຕາຍຊື່ໆ ຕາຍຊື່ໆ ບໍ່ຕາຍ
Our turret has been Destroyed.
ບໍ່ຕາຍ ບໍ່ຕາຍ.
Mega kill.
Mega kill. ພໍ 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 ຖ້າລານມາຂ້າເຮົາອີກ. ລານສະລັອດ ມັນມັກຫຼິ້ນສະລັອດ ລານສະລັອດ.
Our turret is under attack. Team destroyed a turret.
ຍິງລົ້ມກໍໄດ້ນະ. <laughs> ເອີ ດຶງມາ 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 ບັກຫຳ ດຶງມາ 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 ຕົວໃດກໍໄດ້ ດຶງມາ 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 ອັນຕິລໍຢູ່ນີ້ ດຶງມາ <laughs> ບໍ່ດຶງຈັກເທື່ອ. ອັນນີ້ກໍລົງແຮງນະ ເທບສົງຄາມ ສອດແບບດິຈິຕອນ ຂາແບບດິຈິຕອນ ກໍໜີແບບດິຈິຕອນ ດິຈິຕອນ ດິຈິຕອນ. ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເຫິງເລີຍ ໄອ້ນັກເຕະຊາວລິນ ແຕ່ວ່າເບິ່ງປະມານ 100 ຮອບແລ້ວມັ້ງ.
Legendary.
ໂອເຄ ຂ້ອຍບໍ່ໄວ້ໃຈ ບໍ່ຢາກຈົບຕອນນີ້ ຄິດຢ່າງດຽວ ຢາກຈົບຢ່າງດຽວ. ໂອເຄ ຈົບແລ້ວ ຂ້ອຍຈົບແລ້ວ ບໍ່ສົນໃຈແລ້ວຂ້ອຍ.
You destroyed a turret.
ບໍ່ຢູ່ມັນແລ້ວ.
ໂອ້ ລະລາຍປ້ອມດີເນາະ.
Request backup.
ອຸ້ຍ
Shut down. Request backup.
ບໍ່ວາງໃຈ. ໂອ້ຍ ໂອເຄ ໄດ້ປ້ອມ ໂອເຄ ຖືວ່າບໍ່ເສຍເປົ່າ. ມັນສຸ ເອີຍ ຢ່າເອົາ ຢ່າເອົາ ຖອຍ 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 ຖອຍ
Request backup.
ຖອຍເຖາະ ຖອຍເຖາະ. ເອົາຫຼອດບໍ່ໄດ້ເດ້ ແປງຮ່າງເປັນມັງກອນ ແປງບໍ່ທັນ. <laughs> ກໍຊິມີຫຼິ້ນເກມອີ່ຫຍັງວະ Call of Duty Mobile ກໍຊິຫຼິ້ນທຸກປືນໃນເກມ Call of Duty Mobile ກໍຊິເຮັດເປັນ EP ໄປນະ. ເອີຍ ທ້າຍເກມນີ້ເຮົາແພ້ເດ້ນີ້ ບໍ່ຢາກຫຼິ້ນໄປເລີຍນີ້. ໂອເຄ ຈຸລົງເຮັດຫຍັງວະ? ເຮີ້ຍ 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 ເຮັດຫຍັງວະ?
An ally has been slain. Enemy killing
ໂອເຄ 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 ໂອເຄ.
An enemy has been slain. Shut down. Double kill.
ມັນຢູ່ໃສ? ຕາຍແຄ່ສອງຄົນນະ ມັນບໍ່ຄຸ້ມອະ ມັນບໍ່ຄຸ້ມ ມັນບໍ່ຄຸ້ມອະ. ເອົານີ້ ເອົານີ້ ຢາກໄດ້ຫຼອດ ບໍ່ໄດ້ ເອີຍ ເອີຍ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່.
Request backup. Initiate retreat.
ດຽວຜົມຈັດການມັນເອງ. ຕີໄປ ຕີໄປ ຕີໄປ. ໂອເຄ
An ally has slain
ນີ້ ຕີ ອຸດສ່າຫຼົບແລ້ວມັນຍັງຖືກ. ເອົ້າ ໂດນກັນ
Killing spree.
<laughs> ດຶງໂດນກໍຕາຍເທົ່ານັ້ນຫວາ. ເອ ໄປກາງເລີຍ ບໍ່ຈົບ ກາງເລີຍຈົບ.
Double kill. Triple kill. You have slain an enemy. Wiped out.
ໂອເຄ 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 ໂອເຄ.
Your team destroyed a turret.
ບໍ່ຕ້ອງຫາຍໂຕກໍໄດ້. ໂອເຄ ກໍສ່ຳນີ້ກໍຈົບ ຕໍ່ໄປຖ້າເບິ່ງ EP ທີ 2. ໂອເຄ ໄປລະ ບາຍບາຍ.